ครับผมสวัสดีครับพี่น้องแฟนหมอหลอมหมอลำรัตนศินินตาเทราช สิผ้าจิบบักนาวพี่น้องโดกขนาดครับ เนี่ยป้าบักนาวดิพี่น้อง ป้าบักนาวทั้งพี่กระโดก โดกคือกันครับเต็มต้น โดกจนกินน้ำบ่ท่านส่งตลาดกับบ่ท่านพี่น้องมันล้น มันล้นนะครับผมหลายขนาดพี่น้องบักนาวดู มีแต่หน่วยตรงๆเด้ครับเนี่ย นี่คือใส่ปุ๋ยชีวภาพนะครับปุ๋ยชีวภาพฉีดนะครับกันแมลงพี่น้อง เอ่อบ่ได้ใส่ยาแนวอื่นนะครับผม นี่บักนาวปลอดสารพิษอีหลีครับเบิ่งดูครับลูก คันมันแก่แล้วมันก็นี่คือแก่จัดนะครับ อ่าปิดง่ายพี่น้องเก็บง่าย เก็บง่ายนะครับมันสิล้นกวนเองนะครับผม โอ้ดกดกแห้งพี่น้องดกครับ ครับนี่ แต่เลี้ยงหมอลองหมอลำนี่ครับ นี่ เดี๋ยว อุ้ยขนาดเลยครับพี่น้อง มีแต่เบอร์ใหญ่ๆครับ เออส่วนมากเบอร์เบอร์หน่อยบ่ค่อยมีเลยครับพี่น้องมีแต่เบอร์ใหญ่ๆครับ ปีนี้ถือว่าฝนฟ้าอากาศที่บ่ค่อยดี มันบ่มันบ่แรงสำหรับบักนาวพี่น้องอืม บักนาวเพิ่นโดกไหมครับเป็นตาเงิดอยู่ โอ้โดกครับโดกแห้ง นี่ละลูกหลานความเป็นอยู่เนาะครับผมอันนี้ก็ไปเลี้ยงหมอลำนี่ครับพี่น้อง เลี้ยงหมอลำอันนี้มันสิตายแล้วนี่แรง แรงแห้งอยู่ อืม ตายแรงตัวนี่แม่ โอ้หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ดกครับ อืม จังได้กับชินอดพี่น้องคือเก่าเด้อครับฟังลำมวนๆจักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคำว่าชีวิตหมอลำนะครับ ชีวิตเราหมอลำมันแสนยาก ชีวิตเราหมอลำหมอลำมันแสนยากมันลำบากเราหากินไม่เหมือนเขา ทั้งอดนอนทั้งแดดฝนทนไม่เบาเพราะตัวเราอาชีพต่ำเต้นลำกิน ทั้งอดนอนทั้งแดดฝนทนไม่เบาเพราะตัวเราอาชีพต่ำเต้นลำกิน ไปทุกถิ่นทุกอำเภอที่งานจ้างจนสว่างไม่ได้นอนจรทุกหน ถึงเหนื่อยมากแสนลำบากก็ต้องทน ไม่เหมือนคนลูกเท่าแก่พ่อแม่รวยสวยแต่หน้ากายายำแต่งบัวลำสวยย้อนแป้งเขียนคิ้วแต่งตา ใส่เสื้อผ้าปานว่านางสวรรค์อัศจรรย์ชีวิตเหนื่อยใจยามหอนสัญจรยายยามฝนก็ได้แข่ง ถ้าแป้งบ่อาบน้ำกลัวยานสิบ่ทัน ความทุกข์นั้นมันซ่อนอยู่ในใจไผบ่เป็นหมอลำแม่นบ่เห็นแนวนี้ บางทีจิตใจไม่อยากสู้ มนุษย์เราเลี้ยงดูคนมากหลายเรื่องปัญหาสารพัดอยู่ไม่ไหว ถึงจะน่ายแบบไหนก็ต้องทน นี่หนอคนแล้วแต่บุญที่มาเกิดไม่บรรเจิดก็เพราะบุญวาสนา อันนี้คือเดินโค้งพี่น้อง เดินโค้งว่าท่านไอ้คลองปานไหนนะครับ อืม เดินโค้งเดินเอ่อ ชีวิตเราหมอลำมันแสนยาก จะได้กับฝากติดตามให้กำลังแรงใจกับลูกหลานหมอลำรัตนศิลป์อินตาเทยราชเด้อพี่น้องเอ่อสิได้เก็บบักนาวต่อนะครับผม เอ่อเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพอหอมปากหอมคอครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
ย่างไปเลยย่างกลับเลย